Special Show.
สิทธิผู้ชายสมัยนี้อยู่ไหนก็ไม่แซ่บไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงก็รับครับผู้หญิงเปิดเพลงนี่นะดูดิใครๆก็พูดมาดูดิผู้ชายลองเปิดมาเสร็จได้ดองพาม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 
ขยับฉันก็
แค่ยืน
แต่ก็ตบใจก็
กระถือ
ทำไมจะไรอะไร
กระถือ
เรา จะขยับฉันก็
แค่ยืน
แต่ก็ตบใจก็
กระถือ
ทำไมจะไรอะไรอะไรก็ตุ้ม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 
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา มันแน่นอก ต้องยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปแค่ใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเนี้ยบังยังไงก็ยิ่งกระชอกมา เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดเราทิ้งเลย baby
ค่อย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 เปิดนิดนึงพอดีคงไหมนี่เธอเล่นมาหมดเปลือกน้ำใจเธอหายไปไหนเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดเห็นที่ไรมันก็ แล้วแต่ก็อยากจะ
แค่ยืน
แต่ก็ตกใจก็
กระถือ
ทำไมไรอะไร
กระถือ
จะขยับฉันก็
แค่ยืน
แต่ก็ตกใจก็
กระถือ
ทำไมที่ไรอะไรอะไรก็ตุ้ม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 
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะเปิดมา
ว้าว
มันแน่นอก ต้องยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเนี้ยบังยังไงก็ยิ่งกระชอก เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดแล้วทิ้งเลย baby
Yes, yes.
เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดแล้วทิ้งเลย baby เช็ดแล้วทิ้งเลย baby
พามพามพามรา
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้ขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ แล้วเธอจะเปิดไหม มันแน่นอก ต้องยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเนี้ยบางยังไงก็ยิ่งกว่าชอบก็ยิ่งกว่าชอบ ก็ยิ่ง
ช่วยกันเต้นหน่อยเร็วฮะ
เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดเราทิ้งเลย baby
Yes.
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
แน่นอนจริง
รักต้องเปิดนะครับทีทวนนะครับรักต้องเปิดนะครับ ต้องขอบอกเลยครับ แน่นอกขนาดนี้ แล้วเต้นกันมันขนาดนี้ ผมขอฟันธง MC ลองขอพูดตรงนี้นะครับ
ครับ
เพลงนี้ปีนี้มาแน่นอนครับ
โอ้โห
ไม่มีเพลงเต้นเพลงไหน ชนะเพลงของพวกคุณแน่นอนครับทีทวนครับขนาด special show ครั้งแรกในรายการแล้วครับ
มากันเต็มเลยเนี่ย โอ้โห
ดองไม่ดองเต้นได้แล้วอ่ะเนี่ยดู
ไม่พอไม่พอ ตากล้องถ่ายไปภาพสั่นครับผม
เออโอ้โห มีขึ้นขึ้นเดี๋ยวมันมีขึ้นขึ้นลงลงด้วยใช่ไหมครับต้องขึ้นขึ้นลงลงด้วยใช่ไหม
ใช่ ไหนพี่
โอ้มีขึ้นขึ้นลงปึ๊บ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 แล้วก็ลงปึ๊บเบื่อผมไม่มีนี่ท่านี้
ข้างล่างข้างล่างต้องมีด้วยนะฮะ
โอ้ข้างล่างมีข้างบนอย่างนี้แล้วข้างล่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอา
เอา เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมา talk กับพวกเขาด้วยนะครับไหนๆศิลปินมาในวันนี้นะครับเราจะให้เขาอยู่ในรายการของเราครับ YOU LIVE สดทุกวันมันทุกทีช่วงหน้าครับเจอกันแน่นอนกับ 3 2 1
YOU Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง